ใหม่ S26 Gold มี UHT แล้ว
เมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2563 ที่วัดบางไทร ตำบลประดู่งาม อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายวิชาญ ดาทุมมา ปลัดอำเภอศรีเทพ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ พม.ห่วงใยดูแล ปั่นปันน้ำใจ ให้ผู้ด้อยโอกาสเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 โดยมีจ่าสิบเอกนรินทร์ กลิ่นพวง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลประดู่งาม กล่าวต้อนรับ นางอัจฉรา สมอุปหาส นักพัฒนาสังคมชำนาญการพิเศษ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หัวหน้าส่วนราชการอำเภอศรีเทพ และประชาชนตำบลประดู่งามร่วมงาน ในการจัดกิจกรรมในวันนี้ วัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และสนับสนุนโครงการหรือกิจกรรมปั่นอุ่นไอรักตามพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยาน ให้ประชาชนมีความสุข ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ดังนั้นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จึงได้มีดำริรับสนองพระราโชบาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยการจัดกิจกรรมโครงการ พม.ห่วงใยดูแล ปั่นปันน้ำใจ ให้ผู้ด้อยโอกาส เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 เพื่อเยี่ยมเยียนให้กำลังใจและให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ด้อยโอกาสและครอบครัว เพื่อสร้างความสุขให้กับประชาชน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เป็นการสร้างความสามัคคีให้กับชุมชนและท้องถิ่น โดยบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและทุกภาคส่วน ในการเยี่ยมเยียนผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ทั่วประเทศ 76 จังหวัด ระหว่างวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 ถึงวันที่ 4 พฤษภาคม 2563 โดยจัดเตรียมสิ่งของเพื่อนำไปมอบปันน้ำใจให้แก่ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 100 คน โดยคาดหวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการเสริมสร้างกำลังใจให้แก่คนพิการ ผู้สูงอายุ และผู้ด้อยโอกาสในการดำเนินชีวิตต่อไป และเป็นการช่วยเหลือการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
จินตรามาละเด้อ วันนี้จินเองก็มาถ่ายหนังเล่นบทแอคชั่นเหนื่อยมาก จินเองก็เติมพลังด้วยโสมพลัสนี่แหละค่ะ โสมเขาว่าเป็นยาอายุวัฒนะ บำรุงกำลังค่ะ โสมพลัสมีโสมเกาหลีสกัดแท้ 100% มีวิตามินเอช่วยให้ตาดีค่ะ มีวิตามิน B12 สูง ช่วยให้สมองดีค่ะ นี่แหละ ยาอายุวัฒนะของจิน โสมพลัสดื่มเลยค่ะ 10 บาท